หนูก็ได้รับคำเชิญจากพี่หมูบอกว่าเนี่ย เราอาจจะมีการแสดงที่โมค่านะพอหนูได้ยินปุ๊บหนูก็แบบดีใจมากเลยเพราะว่าโมค่าเนี่ยมันเป็นพิพิธภัณฑ์ของไทยที่มีชื่อเสียงมากๆที่สุดในไทยแห่งหนึ่งค่ะแล้วก็การที่ได้ไปแสดงเนี่ยมันรู้สึกแบบเป็นเกียรติมากๆเพราะว่าที่โมค่าเนี่ยก็จะมีงานศิลปินรุ่นใหญ่หลายๆคนด้วยหนูก็เลย ขอให้มันเป็นจริงมากขึ้นในตอนนั้นแล้วสรุปมันก็เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆคือพี่หมูเขาก็คุยแต่งานโมค่าเรื่อยๆมาประมาณ2ปีแล้วค่ะทีนี้เนี่ยก็มีการ confirm ว่าจะได้แสดงตอนนั้นหนูก็ดีใจมากๆเลยแล้วก็ สรุปก็คือได้แสดงงาน5ชิ้นค่ะแล้วก็หนูก็แบบเคลียร์งานอื่นหมดเลยแล้วก็เพื่อที่จะเอาเวลาทั้งหมดมาตั้งใจทำงานในครั้งนี้ค่ะพี่หมูเนี่ยเขากำหนดหัวข้อมาว่า identity ก็คืออัตลักษณ์ของแต่ละคนเลยค่ะทีเนี้ย พอได้ยินชื่อนิทรรศการหนูก็ดีใจเลยเพราะว่า ชื่อเนี่ยทำให้เรารู้สึกไม่อยู่ในกรอบมากเกินไปคือเราสามารถวาดรูปตามใจตัวเองได้เลยทีนี้เนี่ย รูปของหนูมีตั้ง5รูปแล้วก็งานที่ผ่านมาของหนูค่อนข้างจะมีหลากหลายแนวหลากหลายรูปแบบ อาจจะมีความป๊อปมีความทั้งแง่ดีแง่ร้ายมีความน่ารักมีความน่ากลัวอยู่ในภาพเลยแล้วก็เรื่องราวแต่ละรูปเนี่ยก็ไม่เหมือนกันก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆศิลปินหรือนักสะสมหรือประชาชนทั่วไปใครก็ได้อะถ้าผ่านมาผ่านไปก็มาชมผลงานที่โมค่าในเดือนพฤษภาได้นะคะมีผลงานของศิลปินรุ่นใหม่แล้วก็ศิลปินรุ่นแบบชั้นครูหลายๆคนที่แสดงที่นั่นแล้วก็ ถ้าเดินเสร็จแล้วเนี่ยถ้ายังไม่พอใจก็สามารถที่จะเดินขึ้นไปดูงานเจ๋งๆชั้นอื่นๆได้อีกค่ะ